อ่ะท่องกอไก่ให้ฟังสิท่องกอไก่ได้ไหม
ท่องได้
ท่องให้แม่ฟังสิ
กอเอ๋ยกอไก่ หาไข่อยู่ในเล้าหาขวดของเราหาควายเข้านาหาคนถึงขังเพื่อหน้าทางข้างฝาหางูไก่ก้าพอจะใช้ดีหอสิ่งตีดังเธอช้างวิ่งหนีเธอหน้าตีเธอแต่เธอคู่กันเธอได้หญิงสมพาเธอชาติดาสวนฟันโฮตาตักหุนหันโฮฐานดาชาตินองขอหีบใส่ผ้าโคชาดาเข้าตะลองขออ่างเนียงนองคนละคู่ตาตู้
ว้าวเก่งจังเลย
คราวนี้หนูขอเป็นคนเบ้าสีนะ
โอเค
สีเขียว
Green
สีแดง
Red
สีม่วง
Purple
สีชมพู
<laughs> Pink
สีเทา
สีเทา Brown
สีดำ
สีดำ Black
สีขาว
White
สีบูสีฟ้า
สีฟ้า Blue
สีเขียวแก่
สีเขียวแก่ Green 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 เขียวแก่
แล้วสีฟ้าล่ะ
สีฟ้าก็พูดแล้วไง
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน อะไรล่ะสีน้ำเงิน หนูได้ไหมล่ะ
สีน้ำเงินก็ เหมือนกัน
เหมือนกันกับอะไรไม่เหมือนกัน